ไปพี่น้อง เอ้า รถเขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อพี่น้อง มาไปเบิ่งดูพี่น้อง ปานเอาบุญแท้พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน รถคือหลายแท้ ไป มาไปเบิ่งกันดูพี่น้อง นี่เขาเจ้ายกสะดุ้งกันพี่น้องเอ้ย โอ้โห ดู ดู ได้ผู้ละขันพี่น้อง ว้าโถ ปะโถ เสี่ยต้นตัก 2 บาทยังบ่เบิดอยู่พี่น้อง ป๊าดโถ บาทละกิโลว่าซั่น โอ้ย บ่พอเซา บ่พอเมือแล้วบ่ เปลี่ยนให้ผู้อื่นมาลงแหน่ พี่น้องเอ้ย ถ้ามาลงเปลี่ยนเสี่ยต้นก็บ่เมือจักเทื่อ แต่ตี 4 พุ้น กระเพาะกินได้แม่
กินบ่ได้พี่ ขวดใหญ่
พี่น้อง โอ้ย ก็ย้อนเพิ่นอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไป เอายก ยก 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 ยกให้พี่น้องเบิ่งได้เป็นหยังเดี๋ยวนี้ พี่น้องอยู่เมืองนอกเพิ่นอยากเห็นว่าซั่น โอ้ย
ยกเลยแม่
เอาสัก โอ้ย จะแม่นเนาะ โตนี่แม่
โอ้
โห ไอ้แต่งยิ้มเป้ยโลด
โอดา โอดา
โอ้ พี่น้อง
โอดา
เป็นตาสะออนบ่พี่น้อง เบิ่ง ยกยังบ่ขึ้น อู้ อู้ ขาด สะดุ้งขาด ทางนั้นกับทางนั้น
เอาไปหมกเลย
ขาด โอ้ย
กินปลาเล็กปลาน้อยเค็มเสี้ยนได้ปลาเล็ก
จะพูดเนี่ย
จนได้เอาเข้าไปส่งกันพี่น้อง <laughs> ป๊าดโถ พุ้นพี่น้อง โอ้โห ป๊าดโถ ป้อน ป้อนพร้อมเด้อแม่เด้อ
มาแล้ว มาแล้ว เอาไหม เอาไหม
ป๊าดโถ พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู เพิ่นจะเอาทางใด เอา
เอาไหม
เอา ยก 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 ยก
เอาไหม เอาไหม
ตึง โอ้โห เอา เบิ่ง เบิ่งทางนี้ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ผมสะดุ้งอยู่ไสเนาะ สั่งสะดุ้งให้ได้เป็นหยัง ป๊าดโถ ป๊า ทางนั้นพักกินข้าวพี่น้อง ทางนั้นน่ะ <laughs> จะได้ป้อนข้าวว่าซั่นพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันอยากมาพุ้น
บ่ โอ้ กินน้ำตื้นโพดแม่
พี่น้องเบิ่งอันนี้ พี่น้องเบิ่งอันนี้ ป๊าด เต็มอีกแล้วพี่น้อง ป๊าด
ของแท้ดอก
เต็มอีกแล้วพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง โอ้ ปะโถ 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 ใส่ ใส่ ป๊าดโถ ว้า โอ้ พี่น้อง บาทละโลพี่น้อง โลบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย สะดุ้งขาด โอ้ย โอ้ พี่น้อง เสี่ยต้นเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง ไหมังกรบ่ได้ไปสั่งอยู่ราชบุรีพุ้นบ่มาไว้นะ ได้พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศการตึกสะดุ้งยกยอของบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็ตึกสะดุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย มานี่ละบรรยากาศอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับผมพี่น้องเอ้ย ไทเมืองนอกเมืองนาสะออนบ่พี่น้อง คันสะออนก็ฝากเงินมาซื้อสะดุ้งให้แหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ นี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง อยู่ในน้ำบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เป็นแพเป็นแพอยู่ โอ้ ทางนั้นยกแล้วพี่น้อง เบิ่งไกลเลย เบิ่งเสี่ยต้นเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ว้า
เอาไปปล่อยหรือยัง ปล่อยซะ
ยังหมูนะ
ท่วม เอาไปปล่อยเลย
โอ้ย ปล่อยยามนี้ก็บ่ยังละ ไปกับน้ำอีกคือเก่าหั่นละ แพเป็นแพอยู่พี่น้อง อู้หู อู้หู อู้ มันก็สิวนไปในท่อหั่นแหล้วเนาะ ไปอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ ผมสิไปเอาไหอยู่อันคูสาผมมาไว้ใส่ <laughs> โอ้ มันเกาะ มันเกาะบ่น่ะ ขาด ขาดครับ ครับ ครับ บ่ยากดอก ครับ ครับ โอ้ บ่ได้ขึ้นเมือง่ายดอก ขอบคุณครับ ว้า พี่น้อง ตึกบ่รับฮอดงานพี่น้องเอ้ย <laughs> รับงานนี้ก่อนพี่น้อง สะออนปลา ไปพี่น้อง